ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวทนาเป็นสมบัติของเรามีมาตั้งแต่ดั้งเดิม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดมาพร้อมกันกับรูป เมื่อเกิดมาพร้อมกันแล้ว ก็จะต้องแตกดับไปพร้อมกัน แต่ก่อนที่มันจะแตก คือตัวปัญหา ว่าเรามีวิธีการหลบหลีกเวทนาอันนี้ด้วยรูปแบบไหน
คือสืบเนื่องมาจากวันที่ สิบสาม ตุลา ปี หกหก รองปลัดกระทรวงขึ้นมาเป็นประธานวันสวดมนต์ ถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วก็พอสวดมนต์ตอนบ่ายเสร็จแล้วตอนเย็นก็เลยมีเวลาได้คุยกัน ก็เลยเอารายการที่เราดูแลพระเณรอยู่ ดูแลพระเณรมาเป็นล่ำเป็นสันมานี่สิบปี เก้าปีกว่า มันใช้จ่ายไปประมาณสามสิบกว่าล้าน แล้วบัดนี้ตอนนี้มัน ถ้าเราหมดศรัทธา แล้วถ้าหากผู้ที่เอาปัจจัยใส่ไม่มี แล้วหมอก็จะเกษียณ หมอที่ทำอยู่ ทีมงานของหมอก็ ครอบครัวก็ เสีย ครอบครัวแม่ บางคนก็แม่ บางคนก็ภรรยา ทีมงานที่ทำอยู่ไม่ไม่มีกี่มีไม่กี่คน สามสี่ห้าคน ไม่ถึงสิบคนที่ทำงานกันอยู่ บัดนี้พวกจะเกษียณก็จะเกษียณ ก็เลยคุยกับรองปลัดกระทรวง ว่านี่ถ้าเรามัน มีปัญหาขึ้นมานี่ พระเณรสี่ห้าร้อยองค์ที่รักษาอยู่ที่ศรีราช แล้วจะทำยังไง จะนบนี่ก็รักษาอยู่ที่ศรีราช จะนบมีปัญญาจะจ่ายเองไหม ตรงนี้ก็รักษาอยู่ที่ศรีราช เดือนหนึ่งมันจะมีพระวนมาเอายานี่ประมาณ ทั้งมาเอายาทั้งมาตรวจสุขภาพด้วยนี่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบองค์ แล้วก็มีโยมอีกสิบคน รวมทั้งเมชีด้วย มีเมชีด้วยมีโยมด้วย มันก็สรุปเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าสิบคน บางทีก็สี่สิบคนสามสิบคนตั้งแต่สี่สิบคน เอายา แล้วตอนโควิดนั้นต้องส่งยาไป ตามจังหวัดต่างๆค่าใช้จ่ายค่าส่งค่าอะไรก็เลย ก็เลยมาคุยกันกับ รองปลัด รองปลัดเขาบอกว่าทางกรมสุขภาพเขาก็ทำอยู่ทำระดับไหนระดับกรมหัวระดับกรมมันไม่ได้หรอก ต้องไปทำระดับรัฐมนตรีประชุมครม.มีมติออกมาถึงจะเป็นกฎหมาย ต้องไปทำระดับรัฐมนตรีมันถึงจะเป็นกฎหมาย เป็นมติของมหาคณะรัฐมนตรีออกมา ออกมาดูแลสุขภาพพระเณร แล้วก็ ไปเอามติมหาเถรสมาคมออกมาอีก มาร่วมกันทำรักษาสุขภาพพระเณร เพราะมัน นี่ถ้าอย่างโครงการของเราเนี่ยถ้ามันไปแล้วเนี่ยมันมันจะไม่ได้ตอนนี้มันจะฝ่อ โครงการของเราที่รักษา อย่างเดือนมิถุนายน ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยมันใช้ไปประมาณแปดแสน ของปี หกเจ็ดนี้ มิถุนากรกฎาใช้ไปห้าแสน สิงหาใช้ไป สี่แสนกว่า แล้วก็มาตอนออกพรรษานี่ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาอีกห้าหกแสน ต่อเดือน แล้วบัดนี้ถ้าหากหมอมันก็จะเกษียณ แล้วพระเณรก็ ยังเปลี่ยนลิ้นหัวใจ เปลี่ยนลิ้นหัวใจนี้ก็ เปลี่ยนตับ เป็นโรคตับ ผ่าตัดกระเพาะ แต่มันไม่ตาย มันเป็นมะเร็งในกระเพาะ แต่ไม่ตายเพราะมันไม่กระจายองค์นี้ องค์เป็นตับ นี่ก็ เป็นตับเป็นมะเร็งตับ เปลี่ยนตับแล้วก็ไม่ตาย ยังอยู่ยังมีลมยังอยู่ เปลี่ยนตับมาได้สามสี่ปีแล้วมั้ง แต่องค์มะเร็งกระเพาะนี่ มันได้สิบปีแล้ว ตั้งแต่ปีห้าหก ห้าหกห้าเจ็ด แต่องค์ที่เปลี่ยนไตตอนปีสี่สี่นั้น มันใช้อยู่ตอนที่ สามเดือนแรกมันใช้ไปห้าแสนห้าล้านกว่า องค์ที่เปลี่ยนเปลี่ยนไต สามเดือนแรกใช้ไปห้าล้านกว่า แต่ว่าบัดนี้มันก็มีมาก็เลย มาแล้วก็เลยพอดี มีที่แปลงนี้ก็ขาย ก็เลยไปซื้อเขามา สี่สิบสามไร่ แล้วก็มี คนที่ติดติดกันนั้นเขาแถมให้อีก สองไร่ก็เลยเป็นสี่สิบห้าไร่ ที่ คือสถานที่ที่จะอบรมพระคิลานุปัฏฐาก อย่างห้องประชุมของ โรงพยาบาลเนี่ยมันก็ได้ยี่สิบคน แต่ที่นอนอะบัดนี้มันไม่มี ที่พักไม่มี ไปประชุมไปอบรมที่จังอำเภอไอ้ที่วัดปรังกสี ห้องอบรมมันได้แต่ว่าที่พักไม่มี อบรมไปสามสิบหกองค์ อบรมไปรอบหนึ่งแล้ว ที่เมืองกาญก็อบรมไปรอบหนึ่ง รอบหนึ่งสองรอบแล้ว พระคิลานุปัฏฐาก แต่บัดนี้มันต้องมีที่พักด้วย มีที่ฉันด้วยมีที่นอนด้วย มีที่ ซักผ้าจีวรจีเวินด้วย ก็เลยไปทำโรงข้างล่างขึ้นมาสำหรับที่จะทำเป็นที่ซักผ้าจีวรตากผ้าจีวร ทำอะไร แล้วก็เป็นที่พัก พระที่จะมา เฝ้าพยาบาล พระป่วย ตึกนั้นจะได้ไปประมาณแปดห้อง ข้างล่างสี่ข้างบนสี่ แปดห้องพัก พอดีเขาก็เลยไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ไปเอามติมหาเถรสมาคม ก็ให้ไปทูล สมเด็จเลขา ไปปรารภกับท่านสมเด็จเลขาให้เป็นขอเป็นมติมหาเถรสมาคมให้ ก็เลยได้มติมหาเถรสมาคมออกมา พอได้มติครม.ออกมาแล้วก็ไปได้มติมหาเถรสมาคมออกมา ก็เลยเริ่ม ทำโครงการขึ้นมา มันมาเสียเวลาที่ปรับดิน ขุดดินไปอยู่สี่ห้าเดือน กว่าจะได้ลงมือก่อสร้าง ได้ลงมือก่อสร้างเมื่อเดือนเมษา มกรากุมภามีนาเมษาสี่เดือน ปรับดินอยู่สี่เดือน แล้วข้างหน้าตรงอาคารหน้าอาคารไปนั้นจะทำเป็นโรงอาหารโรงน้ำปานะ ที่เอาเสามากองไว้นั้น งานก่อสร้างก็จะเหลือถ้าขึ้นลงน้ำปานะโรงอาหารเสร็จก็ จะหมด ก็จะเหลือแต่อาคารใหญ่ อาคารใหญ่ว่าจะทำสี่ชั้น ไป มีคนเขาติดต่อมา ว่าเขาจะมาถ่ายทีวี ไม่รู้วันไหน วันที่หนึ่ง ที่หนึ่งกับวันอาทิตย์ เขาจะมาบันทึกเทปมาอะไร โยมแม่ โยมพึ่ง วันนั้นได้คุยกันวันสุดท้ายว่า ให้ข้ามเวทนา แล้วเป็นยังไงเฝ้าอยู่ ก็ก่อนหน้านั้นสักสองวันหรือสามวันอาตมาได้คุยกับมิชี ว่าพยายามให้กลับมาอยู่ที่กับใจ แล้วก็ ร่างกายเดี๋ยวนี้มันไม่สะดวกที่จะเดินทางไปไหน คือมันเข้าห้องน้ำบ่อย บางทีก็ท้องเสียบ้างบางทีก็ท้องไอ้นั่น บางทีก็เข้าห้องน้ำ ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีบางทีก็สิบกว่านาทีก็เข้าห้องน้ำอีก แต่ ตรวจเรื่องว่ามันเป็นต่อมลูกหมากลูกเหมือกมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่มันก็ ปัสสาวะก็ปกติอยู่แต่มันเข้าห้องน้ำบ่อยตอนบ่ายมา มันเข้าทั้งคืน กลางคืนนี่ สามชั่วโมง นอนหลับได้สามชั่วโมงได้สองชั่วโมง นอนหลับ บางคืนก็ได้สามชั่วโมงบางคืนก็ได้สองชั่วโมงครึ่ง มันเข้าห้องน้ำ มันก็เลยมีปัญหาที่เดินทางไม่สะดวกไปไหนมาไหน วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคล้ายวันเกิดหลวงปู่บุญเรือง มีพิธีสวดมนต์เย็น ตอนทุ่มหนึ่ง แล้วก็มีพระเริ่มทยอยจะเดินทางขึ้นมาถึง คืนนี้ เห็นมีมาคืนนี้ คณะที่มาจากเพชรบูรณ์ แล้วหลังจากนั้นจะมาจากที่ไหนบ้าง สี่ห้าองค์ หกองค์หรือเจ็ดองค์ สวดมนต์วันพรุ่งนี้ แล้วก็ วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดก็ใส่บาตร ใส่บาตรตอนเช้า เราเป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้ปฏิบัตินี้จะต้อง เราเป็นในนามของชาวพุทธ ในนามของชาวพุทธนี้จะต้องทำความเข้าใจกับข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ ศีลธรรม เกี่ยวข้องกับข้อปฏิบัติ ตัวปัญหาสำคัญก็คือตอนที่เราจะต้อง จากโลกนี้ไป ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ย มันจะมีอาการของเวทนา เพราะเวทนานี้เป็นสมบัติของเรามีมาดั้งเดิม แต่ในระหว่างที่มันจะแตกดับบัดนี้ มันจะกล้ามาก เพราะว่าเวทนาเป็นสมบัติของเรามีมาดั้งเดิม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดมาพร้อมกันกับรูป เมื่อเกิดมาพร้อมกันแล้วก็จะต้องแตกดับไปพร้อมกัน แต่ก่อนที่มันจะแตกดับคือตัวปัญหาว่า เรามีวิธีการหลบหลีก เวทนาอันนี้ด้วยรูปแบบไหน สำหรับผู้ปฏิบัติ ตามแนวทางของครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าเถรวาท มี ตัวอย่างของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเป็นต้นมาจนถึงยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่ในสำนักไหนก็ตาม การที่เราคิดถึงเรื่องมรณานุสติ เป็นดอกไม้บูชาพระ อริยเจ้า คำว่ามรณานุสติ เป็นดอกไม้บูชาพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลายจะต้องคิดถึงเรื่อง มรณานุสตินี้เป็นกำลัง เป็นเครื่องอยู่ของใจ เราแค่ประคองอยู่ไป ตามอายุไข หรือตามกรรม หรือรวมรวมทั้งกรรมทั้งอายุไข หรืออุปฆาต ด้วยโลคาพยาธิ ปัจจุบันทันด่วน เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็คือทวีความรุนแรงไปถึงขั้นแตกดับ อายุไขของเราจะมีอยู่ก็ตาม กรรมจะมีอยู่ก็ตาม แต่ด้วยโลคาพยาธิ มันรุนแรง มันทำให้ธาตุแตกธาตุดับจากผลของกรรมที่เราทำมาจากปางก่อน ฉะนั้นเรื่องอายุไขนี่ไม่มีใครกำหนดได้ ว่าเราจะอยู่เท่านั้นปีเท่านี้ปี ไม่มี ขึ้นอยู่กับ กรรมขึ้นอยู่กับอายุไข ขึ้นอยู่กับโลคาพยาธิ อย่างทุกวันนี้ จากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ คือ พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างหรือจากอาหารการบริโภคบ้าง ปีหนึ่งเคยไปงานที่จังหวัดระยอง แล้วขากลับมามา มากับหลวงพ่อพุธ ท่านบอกว่าให้ไปด้วยกันกับเรา พอท่านพามาแล้วไม่รู้ท่านคิดยังไงพาเข้าไปในตลาดบ้านเพ วิ่งวนในตลาดบ้านเพเฉยแล้วก็กลับออกมา แล้วจะมาแวะวัดของท่านอยู่ที่ฉะเชิงเทรา แต่ขากลับออกมาจากระยองแล้วก็แวะเข้าไปในตลาดบ้านเพ ไม่รู้ท่านไปอะไรเราก็วิ่งตามหลังท่านไปเรื่อยในตลาดบ้านเพ ไปเห็น อะไร เห็นของที่วางขายอยู่ในตลาด พวกปลาพวกอะไรต่ออะไรต่างๆของที่วางขาย ซึ่งเขาไม่มีเครื่องป้องกันแมงวันแมงเบินแมงวันไม่มีสักตัว เพราะอะไร เพราะของเหล่านั้นเขาทำยังไงถึงป้องกันแมงวันได้ เพราะมันผ่านรถผ่านก็อยู่แค่นี้ รถทางก็แคบๆแล้วก็มองดู ไม่มีแมงวันตอม ไม่รู้มันเป็นจากอะไรถึงแมงวันถึงไม่ตอมปลาปลาสด ปลาอะไรต่ออะไรสารพัดปลา ท่านก็พาวิ่งดูแค่ตลาดแค่นั้นแล้วยังไปถามท่าน พามาดูตลาดไม่เคยเห็นตลาด ก็พามาดูตลาด ได้เห็นแล้วก็ คิดถึงเรื่องอาหารการกิน ของผู้คนในโลกปัจจุบัน แมงวันมันยังไม่ตอม มันหมายความว่ายังไง ฉะนั้นที่เราทานเข้าไปอาหารการบริโภคต่างๆ ยิ่งทานมากก็ยิ่งได้โรคาพยาธิมากเท่านั้น บั่นทอนร่างกายของเราเข้าไป ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามผักก็เหมือนกัน ไม่มีผักที่ทำเพื่อบริโภค มีแต่ผักเพื่อเศรษฐกิจ ประมงก็เศรษฐกิจปศุสัตว์ก็เศรษฐกิจ แต่คนที่เขาทำเขาไม่กิน แต่คนที่ไปกินที่บ้านนี้ นั่นอาหารการกิน ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ว่าอาหารการบริโภค จะเป็นไปเพื่อธาตุเพื่อขันธ์มันไม่ใช่ บางอย่างมันเป็นไปเพื่อโรคาพยาธิโดยแท้ ฉะนั้นเราจะต้องเลือก มันมีวันหนึ่งอยู่ที่มณีการ มีปลาชิ้นหนึ่ง ก็ไม่โตเท่าไหร่หรอกก็เลยแบ่งกันกับจนิด แบ่งให้จนิดด้วยในสมัยจนิดยังอยู่ พอฉันเข้าไปแล้ว ล้างมือทำอะไรเสร็จลิ้นแข็ง พูดไม่ได้พูดไม่ไม่ชัดเลย ริมฝีปากนี่ก็แข็งฮะ มันอะไร พอตอน ฉันเสร็จลุกออกไปแล้วไปคุยกับจนิด โอ้ยผมไม่เอานะที่ท่านอาจารย์ให้ผมวาย เรานึกว่าจะถามดูว่ามันเป็นเหมือนกับเราหรือเปล่า ปลาไม่รู้ปลาอะไรหรอกวันนี้ ยังจำได้อยู่ทุกวันนี้ พอฉันเข้าไปแล้วลิ้นแข็ง นี่คือ ความเป็นอยู่ของสัตว์โลก อยู่ด้วยความแค้นแค้น อยู่ด้วยความเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้อยู่อย่างผาสุก เราเข้าใจว่าเราอยู่อย่างผาสุกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขาดองเราตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เรื่องอาหารการบริโภคเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ ฉะนั้นเวลามันมาช่วยกระตุ้นกับการทำสมาธิภาวนา ให้เราเพี้ยนไปได้เลยโดยง่าย ยิ่งกินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพี้ยนเร็วเท่านั้น ฉะนั้นพวกเราถึงได้ สังรวมระวัง อาหารก็แบ่งออกมาเป็นสามอย่าง แบ่งออกมาเป็นอาหารหยาบอาหารกลางอาหารละเอียด อาหารหยาบคือฉันเข้าไปแล้วไม่เป็นไปกับการภาวนา จะเป็นอะไรก็ตามเมื่อฉันเข้าไปแล้วมันไม่เป็นไปกับการภาวนาถือว่าเป็นของหยาบ แล้วอะไรก็ตามกลางๆ พอภาวนาได้บ้าง อันนี้เรียกว่าอาหารขนาดกลางๆส่วนอาหารละเอียด พอฉันเข้าไปแล้วแสบท้องทั้งวัน นั่งไม่ได้มีอาศัยแต่เดินอย่างเดียว มันถึงจะสงบลงไปได้เวทนาจับตลอด ฉะนั้น การภาวนาจิตใจบัดนี้ปลอดโปร่ง ถึงแม้ร่างกายมัน มีกระเพื่อมบ้าง แต่สภาพจิตใจมันปลอดโปร่งอันนั้นอาหารที่เป็นไปกับการภาวนา ฉะนั้นเราจะต้องเลือกอาหารที่เป็นไปกับการภาวนา เพราะว่าอายุชีวิตของแต่ละคน เราภาวนาถ้าหากเราผ่าน เราข้ามเวทนาได้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหา ถึงแม้อายุชีวิตของเราจะมีมากมีน้อยนั้นไม่เกี่ยวกัน แต่การที่เราภาวนา ถึงที่สุดของทุกข์ได้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหา ถึงแม้เราจะจุติภพก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก เกิดขึ้นมาแล้วอายุแตกต่างกันออกไปอายุมากอายุน้อย ในตำนานในอนาคตวงศ์ หลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย ปีไปแล้วนี่ พ่อแม่จะได้ทำศพลูกเป็นส่วนใหญ่ ตามตำนานในอนาคตวงศ์ พ่อแม่จะเป็นคนทำศพลูก คือพ่อแม่ยังมีชีวิตยังแข็งแรงลูกสิ้นไปก่อน นี่ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติมันเป็นมาแบบนั้น ฉะนั้นพวกเราที่อยู่ในกฎ ของไตรลักษณ์อยู่ในกฎของธรรมชาติอันนี้ เราต้องทำใจของเราให้มันเป็นปกติให้ได้